ไม่อยากให้คนที่คุณรักเสียเกียรติจริงไหม เราทำเพื่อคนที่เรารักถามว่าท่านรักพระเจ้าจริงเหรอ ถ้าท่านรักจริงท่านต้องเปลี่ยนทุกสิ่งที่เป็นของท่านให้เป็นความจริงของพระเจ้าเอเมน
เอเมน
บาปที่เราเคยทำที่คนดูถูกพระเจ้าของเราอ่ะ เจ็บใจไหมพี่น้องที่คนมาพูดถึงคนที่เรารัก
เจ็บใจ
เสียใจเนาะเจ็บใจบางครั้งช่วยพระเยซูก็มี เมื่อก่อนพวกเราก็ช่วยพระเยซูเหมือนกันว่าเจ้าของเราเหรอ <laughs> จัดการด่ามันด้วยนะด่าด้วยทะเลาะกันด้วยนั่นคือไม่ถูกแต่ว่า เขาดูถูกพระเจ้าของเราได้เพราะว่านิสัยของเราไม่เปลี่ยน เขาเลยบอกว่าลูกของพระเจ้าก็เหมือนกัน ไม่เห็นมีอะไรดีอ้าว พระสิริของพระเจ้าอยู่ตรงไหนล่ะคราวนี้ จริงไหมถ้าเรารักพระเจ้าจริง ผลของความรักจะแสดงถึงการกระทำเราจะทำทุกอย่างเพื่อคนที่เรารักได้รับเกียรติเราจะทำทุกอย่างเพื่อคนที่เรารักนั้นจะได้มีความสุขจริงไหมอย่างเช่นเรารักคนเรารักสามีภรรยาของเราทำไมสามีต้องทำงานเหน็ดเหนื่อยเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวก็เพราะเขารัก เราจะดูผลตรงนี้ได้เลยใครรักครอบครัวไม่รักครอบครัวใครทำเพื่อคนที่ตัวเองรักหรือเห็นแก่ตัวเราจะดูได้เลยจริงไหมแล้ววันนี้เรากับพระเจ้าเช็คตัวเราสิครับพี่น้องรักใช่ไหม รักใช่ไหม บาปที่คุณทำคุณเปลี่ยนได้ไหม
เปลี่ยนได้
เพื่อคนที่คุณรัก เพื่อคนที่เรารักอ่ะ คืออยากให้คนที่เรารักอ่ะสบายใจอ่ะ ลูกดีก็ต้องทำให้พ่อแม่สบายใจใช่ไหมไม่ใช่ทำให้พ่อแม่ทุกข์ใจวันนี้เราก็เป็นเช่นนั้นเราเป็นลูกที่ดีหรือไม่ดีของพระเจ้า ย้อนเข้าหาตัวเราเนาะหลายอย่างอะไรที่เราว่าเราบกพร่องอะไรที่เรามองเห็นว่ามันเป็นส่วนผิดของเราขอพี่น้องกลับใจจากความผิดนั้นเอเมนไหมฮะ
เอเมน
เพราะว่าอะไรเพื่อพระเจ้าจะรักษาเพื่อเราจะได้รักษาชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราไว้กับพระเยซูคริสต์เพราะพระองค์เป็นทางนั้นและเป็นทางเดียวที่จะนำเราไปถึงสวรรค์ เพราะฉะนั้นพี่น้องอยากขึ้นสวรรค์ไหมคะ อยากขึ้นท่านก็ต้อง อยู่ในเส้นทางของพระเจ้าเปลี่ยนแปลงส่วนที่ผิดให้เป็นสิ่งที่ถูกเพื่อพระเจ้าจะได้อวยพรเพื่อคนทั้งหลายเขาจะได้เห็นพระพรของพระเยซูคริสต์ผ่านชีวิตของเราเอเมนไหมคะ
เอเมน
เพื่อเราจะประกาศเรื่องของพระเยซูคริสต์เราจะได้ไม่ต้องกระดากใจ ใช่ไหมเพราะเราประกาศด้วยความเชื่อและด้วยการกระทำของเราที่กระทำออกมา ว่าเราทำเพื่อถวายเกียรติพระเจ้า เราทำเปลี่ยนแปลงนิสัยบาปของเราเพื่อพระเจ้า หนึ่ง ทำให้พระเจ้าได้รับเกียรติสองพระพรเป็นของเราเอเมน
เอเมน
เมื่อเราหลุดพ้นจากอำนาจตรงนั้นปุ๊บ พี่น้องจะได้รับแต่ความสำเร็จได้รับแต่ความเจริญรุ่งเรืองอย่างเช่นคนติดเหล้าติดยาติดบุหรี่เงินมันจะเสียไปในสิ่งนี้แต่ท่านเอามาซื้อของกินดีกว่าเอเมน ซื้อหวยซื้อเบอร์มันเรามีเปอร์เซ็นต์เดียวแต่ถ้าเอามาซื้อกินไปซื้อมาปุ๊บเรานั่งกินก็อิ่มแต่อันนั้น เราไม่มีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เลย มันแค่เปอร์เซ็นต์เดียว99เป็นของเขาเปอร์เซ็นต์เดียวแต่คนที่กินเหล้าเสพบุหรี่เสพสารเสพติดไม่มีสิ่งใดได้เลยเปอร์เซ็นต์เดียวก็ไม่มี <laughs> ทำลายสุขภาพตัวเองด้วยเนาะในเมื่อเรามาอยู่ในทางของพระเจ้าเราทำไม่ได้นะคะพี่น้องแต่ให้เราจับมือกันอธิษฐานขอพระเจ้าเสริมแรงกำลังให้กับเราเนาะเพราะว่ามนุษย์มันทำไม่ได้ถ้าเราทำได้ป่านนี้เราก็หลุดพ้นตั้งนานแล้วแต่เมื่อเรามาอยู่ในทางของพระเจ้ามนุษย์ทำไม่ได้พระเยซูคริสต์ทำได้เอเมน ท่านมารับเอาพระเยซูคริสต์และท่านอธิษฐานต่อพระเยซูคริสต์ท่านจะได้รับฤทธิ์อำนาจที่มาจากพระองค์ทำไมเมื่อเราติดตามพระเจ้าเราจึงมีแรงกำลังที่จะต่อต้านความบาปเหล่านั้นเพราะว่าพระเยซูคริสต์เกิดขึ้นในเราและเรามีกำลังมากกว่าศัตรูก็หมายความว่ามีกำลังมากกว่าบาปที่มันอยู่กับเรา เราสามารถอยู่เหนือบาปบาปจะไม่มีสิทธิ์มาใช้ชีวิตของเราเราจะไม่เป็นทาสของบาปถ้าเราเป็นทาสสิ่งไหนเราจะทำสิ่งนั้นจริงไหมจริงไหมเพราะฉะนั้นเราจะไม่ตกเป็นทาสเราเป็นลูกของความสว่างคือลูกของพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นความสว่างให้กับชนชาติทั้งหลายเราเป็นเกลือแห่งความสว่างของแผ่นดินโลกเกลือที่มันไม่หมดรสเค็มถ้าเกลือที่หมดรสเค็มแล้วคนเขาก็เหยียบย่ำและดูถูกเหยียดหยามเนาะเราขอบคุณพระเจ้านะคะพี่น้องในสิ่งเหล่านี้เนาะพระคำของพระเจ้าจะเป็นสิ่งที่คอยเตือนสติเราและในยอห์นบทที่15 <laughs> ยอห์นบทที่15ใช่ไหมคะในถ้อยคำของพระเจ้า ข้อที่6หรือที่7นะ ที่บอกว่าถ้อยคำของพระเจ้าฝังอยู่ในเรา นะคะเราต้องมีถ้อยคำพระวจนะของพระเจ้าซึ่งเป็นความจริง ให้ฝังอยู่ในแผ่นจารึกดวงใจของเราอย่างพระคำของพระเจ้าใน สุภาษิตบทที่4ข้อ24ข้อ20บอกเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ให้ใจให้พระวจนะเข้ามาสู่หัวใจ เมื่อใจของเราได้รับพระวจนะปุ๊บมันจะหล่อเลี้ยงไปถึงวิญญาณทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นที่ใจก่อนใช่ไหมคะแล้วมันจะส่งผลไปถึงวิญญาณเพราะฉะนั้นเราขอบคุณพระเจ้านะคะที่ถ้อยคำของพระเจ้ามาเตือนเราแล้วก็อยากให้พี่น้องฝึกฝนในการภาวนาและท่านไม่ต้องเอาไปใช้เยอะ พระคำของพระเจ้าใกล้ควรแค่ข้อนี้ มันเป็นชีวิตพระวจนะคือชีวิตใครชีวิตพระเยซูคริสต์แล้วถ้าเรามาเชื่อในพระเยซูคริสต์เราก็ต้องมารับชีวิตของพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นชีวิตใหม่ใช่ไหมที่เป็นชีวิตที่บริสุทธิ์ไม่ใช่ชีวิตของความบาปเราจึงจะได้รับฤทธิ์อำนาจ แล้วเราค้นพบพระองค์แล้วค้นพบที่ไหนในถ้อยคำของพระเจ้า แล้วพระคำของพระเจ้ารักษาที่ไหนที่ใจของเราวิญญาณของเราใช่ไหมสุขภาพของเราเนื้อหนังที่ต้องตายของเราพระเจ้าจะรักษาทั้งหมดทั้งสิ้นเอเมนไหมคะ ขอบคุณพระเจ้าเนาะก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องตามพระคำของพระเจ้านะคะและขอให้พี่น้องนั้นเกิดผลในพระวจนะคำของพระเจ้าเพราะพระวจนะคำจะนำความจริงทั้งปวงมาเปิดเผยให้กับเราและถ้อยคำของพระเจ้าสิ่งที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้านะคะก็ขอพระเจ้าอวยพรท่านทุกคนทั้งหลายที่ได้ยินได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ขอพระเกียรติพระสิริเป็นของพระเจ้าค่ะ
อาเมน
แล้วก็นำ